สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโท ใช้ระบบการศึกษาทางไกล
ผ่านการเห็นชอบจากสภาการพยาบาล
สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโท ทั้งสองหลักสูตรได้ใช้ระบบการศึกษาทางไกล ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์จะได้รับการนัดมาเรียนนะคะในทางออนไลน์นะผ่านการสัมมนาเสริมและการสัมมนาเข้ม เป็นหลักสูตรที่ออกแบบเพื่อที่จะให้ผู้ที่ศึกษานะคะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านของศาสตร์ทางการพยาบาล และศาสตร์ทางด้านของการบริหารทางการพยาบาล เพื่อที่จะนำเอามาใช้ในการบูรณาการในการบริหารจัดการ ระบบบริการสาธารณสุข รวมทั้งในการบริหารจัดการ สถาบันการศึกษาทางการพยาบาล และสถานประกอบการต่างๆ ผู้ที่สนใจนะคะควรจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะหนึ่งนะคะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีทางด้านการพยาบาลนะคะและสองนะคะจะต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะไม่ต่ำกว่า สองจุดสาม และสามจะต้องมีประสบการณ์ทางด้านของการปฏิบัติทางการพยาบาลมาไม่น้อยกว่า สอง ปี
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชนผ่านการเห็นชอบจากสภาการพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะการเรียนของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราไม่มีชั้นเรียนนะคะเพราะฉะนั้นการฝึกปฏิบัติอะไรของเราเนี่ยเราก็จะฝึกในพื้นที่ที่เป็นภูมิลำเนาของนักศึกษาเนี่ยค่ะก็จะทำให้นักศึกษาสะดวกขึ้นนักศึกษาที่จบจากหลักสูตรเราแล้วเนี่ยเขาสามารถไปสอบเป็น เอ พี เอ็น ได้ในอนาคตนะคะของสภาการพยาบาลค่ะก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดได้นะคะที่สำนักบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ เรียนอย่างมีความสุข
เรียนอย่างมีความสุข จบอย่างมีคุณภาพ
จบอย่างมีคุณภาพ